โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่MrCastนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Palworld เช่นเคย นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำ monster ที่เพื่อนๆสามารถจับได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างที่ควรจับและน่าจับ นะครับ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยง่ายขึ้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะมีตัวแนะนำพร้อมกับตำแหน่งจับ แล้วก็วิธีที่จะสามารถทำให้เราจับ monster ตัวนั้นได้แบบง่าย ๆนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับตัวแรกนะครับ นั่นก็คือเจ้าน้องสุดน่ารักนะครับ น้อง Vixy ตัวนี้นี่เองนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเกิดมีเจ้าน้อง Vixy เนี่ยอยู่ใน ranch นะฮะซึ่ง ranch เนี่ยจะปลดล็อกเมื่อเลเวล 5 เท่านั้นเองนะครับ เราสร้าง ranch ขึ้นมานะครับ แล้วเราไปหาจับเจ้าน้อง Vixy ตัวนี้ แล้วก็เอามันมาใส่ในนี่เลย Pal Box นะครับ ในส่วนของ Pal at the base นะครับ ซึ่งเจ้าน้อง Vixy เนี่ยก็จะเข้ามาขุดพวก Pal Sphere พวกเงินทองทั้งหลาย พวกลูกธนูให้เพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆเนี่ยแทบไม่ต้องเสียวัตถุดิบอะไรในการ craft Pal Sphere เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเพราะมันจะ gen Pal Sphere ขึ้นมาเพื่อนๆแบบ เรื่อยๆแบบบึ้มๆนะครับ เยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โดยเจ้าน้อง Vixy เนี่ยจะสามารถหาจับได้นะครับในโซนนี้นะครับนี่ตรงโซนป่าแดงเนี่ยไล่ลงมานะฮะเป็นเส้นตรงลงมาเลยจนถึง โซนแบบว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ settlement base ปะตรงนี้นะครับสีเหลืองๆเนี่ยไล่ลงมานะครับ มันจะอยู่ในละแวกนี้นะฮะหาจับไม่ยากเลย แล้วก็ตัวมันไม่ได้เก่งด้วยนะครับ ก็สามารถจับมาใช้งานกันได้เนาะสำหรับเจ้าน้อง Vixy ตัวนี้นั่นเอง นะครับผม สำหรับเจ้าตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าจิ้งจอกไฟตัวนี้นะครับ Fog Park นะฮะนี่เห็นไหม น้องน่ารักนะครับ แล้วก็หาจับไม่ยากด้วยนะครับ จับได้ที่เลเวลเราแบบว่าไม่สูงมากด้วยนะเลเวลต่ำๆเราก็จับได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ก็เยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะช่วยเราทำอาหารนะครับ หรือว่าจะช่วยเราหลอมแร่ในตอนต้นเกมนะฮะ เจ้าตัวนี้ช่วยได้นะครับ และที่สำคัญคือ เราสามารถ craft เจ้าสิ่งนี้ขึ้นมานะครับนี่ Fog Park Harness นะครับหรือว่าสายจูง Fog Park นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอาวุธได้ นี่ เรียกมา นี่เห็นไหมน้องจะทำหน้าเคร่งขรึมนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อเราใช้ Fog Park Harness เนี่ย แล้วนะครับขึ้น skill แล้วเราจะสามารถยิงไฟออกมาแบบนี้ได้นะครับ เป็นเครื่องพ่นไฟ ซึ่งอันนี้ damage แรงมากๆนะครับเหมาะกับการเอาไว้ตีพวกบอสพวกแบบว่าลงดัน มากๆเลยนะครับ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ย skill น้องเขาก็ไม่ได้แย่นะ เอาลงดันได้อยู่ยิงแรงใช้ได้เลยแหละ แล้วก็จับไม่ยากเลยนะครับสำหรับ Foxparks โดยที่เจ้าน้อง Foxparks นะครับ นี่ตำแหน่งจับนะฮะ แทบจะอยู่ในจุดเกิดเริ่มต้นที่เราเกิดมาเลยเนาะ นี่แล้วก็เกิดเยอะมากๆเลยนะเนี่ยไล่ตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ไล่หาจับได้นะ Foxparks นะฮะ หาจับไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเดินตามทางแบบว่าเปิดเสาไปเรื่อยๆเนี่ยก็เจอแล้วนะครับ แล้วก็จับง่ายมากๆด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะลงดันหรือว่าจะตีบอสอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆสำหรับเจ้า Foxparks ตัวนี้เนาะ สำหรับตัวต่อไปนะครับ จะขาดเจ้าตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าหมา Direhowl นะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจำเป็นมากในการเดินทางช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็จับไม่ยากมากด้วยนะครับ โดยที่เราจะสามารถ craft เนี่ยอานของมันนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถขี่มันได้นะครับทำให้เราเนี่ยไปไหนมาไหนได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ แล้วตอนที่เราขี่มันเนี่ยเรายังสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบยิงทรายหรือว่าการแบบ พุ่งเข้าไปกัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วที่สำคัญเนี่ยหลักๆเนี่ย ใช้ในการเดินทางได้ดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจับแล้วได้ passive skill เป็น Swift มาเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถขี่มันได้อย่างเพลินสุดๆเลยแหละ เพราะว่าบวกความเร็วไปอีก 30% นะครับทำให้มันเนี่ยวิ่งเร็วแบบติดจรวดเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยเคลื่อนที่แป๊บเดียวนะครับ มันเร็วกว่าเราวิ่งเยอะมากแหละในการขี่หมาตัวนี้นะครับ แล้วก็อานมันเนี่ยก็ craft ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ สำหรับเจ้าหมา Direhowl นะฮะ โดยที่เจ้าหมา Direhowl เนี่ยมันจะเกิดค่อนข้างไกลนิดนึงเนาะแต่จับมาคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าประหยัดเวลาในการเดินทางได้เยอะมากๆสำหรับตัวนี้เนาะก็ลองไปหาจับกันดูนะครับเลเวลตั้งต้นของมันเนี่ยประมาณอยู่ที่เลเวลประมาณ 6-10 เท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้าหมาตัวนี้เนาะ ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ แล้วเราจะเล่นเกมนี้ได้สนุกยิ่งขึ้นเนาะสำหรับตัวต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของทรัพยากรแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้ากวางอิกชิเดียนะครับ ถามว่ามันเอามาสู้ได้ไหมตัวนี้เอามาสู้ได้นะครับ แต่หลักๆที่ผมให้จับมาเนี่ยก็คือจับมาให้มันประจำสถานีเนี่ยตัดไม้ตอนต้นเกมนะฮะเพราะว่าด้วยการที่ว่าเจ้ากวางอิกเชเดียเนี่ยมี skill Lumbering อยู่ที่เลเวล2นะครับทำให้มันตัดไม้ได้ดีพอสมควรเลยแหละ นะฮะในตอนต้นเกมนะครับเพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยไม้ใช้เยอะมาก เนี่ยแล้วก็จับมาแล้วก็ให้มันโขกต้นไม้อย่างนี้แหละทำให้เรามีไม้ใช้ไม่ขาดมือนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะอันนี้ ผมไม่แนะนำให้เอามาขี่เท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งมันไม่เร็วนะแต่เรามีหมาแล้วไงเจ้า Direhowl นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเจ้าหมา Direhowl เนี่ยอานมันถูกกว่าและความเร็วพอๆกันนะครับเนี่ยดูอานเจ้ากวางอิกเทเดียได้ นี่เห็นไหมมันใช้ ingot ตั้ง 10 ซึ่ง ingot ตอนต้นเกมจำเป็นในระดับหนึ่งเลยในการที่เราจะอัปเกรดบ้านของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ค่อยแนะนำให้ craft อานมาขี่เท่าไหร่นะให้ใช้หมาดีกว่าใช้หมา Direhowl ดีกว่า นะครับเจ้าตัวนี้ก็จับมาตัดไม้หรือว่าเอาไปลงดันเป็นเพื่อนก็ได้นะครับเพราะมันค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งเลยแหละอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทรัพยากรนะครับเราจะแนะนำเจ้าหมูป่ามันอ่านว่าอะไรวะลาชอหรือลูชอก็ไม่รู้นะฮะ ที่แนะนำให้จับตัวนี้นะครับก็คือนี่ครับเหมืองหิน นะครับเพราะว่าด้วยการที่ว่าเจ้าหมูป่าตัวนี้เนี่ยมี skill mining level 1เพียง skill เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างที่เราเอามันมาทำงานเนี่ยมันก็จะขุดหินเพียงอย่างเดียวมันจะไม่ไปทำอย่างอื่นนะครับมันไม่เหมือนแมวที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวขุดหินเดี๋ยวมาช่วยเราครับเดี๋ยวเดินของเดี๋ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าหมูป่าเนี่ยมันจะขุดหินเพียงอย่างเดียวมันทำให้เรามีหินใช้ค่อนข้างที่จะพอเพียงนะครับสำหรับเจ้าหมูป่าตัวนี้นะฮะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอาเป็นทางเลือกแล้วกันบางคนอาจจะใช้แมวแล้วเหมาะมือกว่านะครับแต่ผมแนะนำเป็นหมูป่านะเพราะว่ามันจะขุดหินให้เราอย่างต่อเนื่องนั่นแหละ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ สำหรับตัวต่อไปที่เราแนะนำให้จับนะครับถือว่าเป็นตัวสารพัดประโยชน์อีกหนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะใช้ฟาร์มก็ได้นะครับหรือว่าจะไปใช้ลงดันก็ได้นะครับนั่นก็คือ เจ้า Dinossom ตัวนี้นั่นแหละนะครับมันอ่านว่า Dinossom ใช่ไหม <laughs> ชื่อมันออกไดโนส้มยังไงไม่รู้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสายพืชมังกร นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดใกล้ๆบ้านเราเลยนะเนี่ยมันเกิดแบบบริเวณแถบนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดเราเกิดมาจากจุดเกิดที่มันเปิดมาตอนต้นเกมเนี่ยเราก็แทบจะเห็นมันยืนอยู่หนึ่งตัวแน่ๆการันตี 100% นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย จัดว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆและจับได้ง่ายตั้งแต่ต้นเกมนะครับถึงแม้ว่าเลเวลตั้งต้นของมันเนี่ยจะมาที่ประมาณเลเวล14นะครับแต่เรามีวิธีจับอยู่ด้วยการที่มันเป็นมังกรที่เป็น passive นะไม่โจมตีเราก่อนนะครับ มันจะมี trick เล็กๆน้อยๆในการจับเอาเป็นว่าเรามาดูตำแหน่งของมันก่อนดีกว่าว่ามันเกิดตำแหน่งไหนบ้างนะครับเราสามารถหาเจ้าตัวนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมแทบจะจุดเกิดตั้งต้นเกือบทุกจุดเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดตรงนี้ไปนะครับเราสามารถมาจับได้บริเวณช่วงนี้นะครับอาจจะเดินหายากนิดนึงเนาะแต่หลักๆที่ผมเห็นเป็นประจำเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณนี้ครับจุดประมาณช่วงนี้แหละ นะครับช่วงจุดเกิดแรกนะครับที่เราเกิดมาเลยเนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีจับเจ้า Dinossom กันก่อนนะครับด้วยการที่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเก่งมากๆนะครับในตอนต้นเกมนะครับทำให้แบบ เราเนี่ยจับมันค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยการที่จะยิงมันเข้าเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บเลเวลสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะยิงมันเข้าได้นะครับสำหรับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะฮะ แต่มันมีวิธีขี้โกงอย่างหนึ่งผมรู้มาจากน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนั่นก็คือ ให้เพื่อนๆไปตัดไม้มานะครับในจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มาก่อกองไฟรอบๆมันนะครับ ด้วยการที่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่มันเป็น passive นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่โจมตีเราก่อนนะครับ เราสามารถก่อกองไฟลมควันมันได้นะครับ ให้มันเดินเนี่ย ให้มันเดินแบบว่าเรียกว่าเดินเหยียบกองไฟของเรานะครับ เพื่อลดเลือดก่อนในระดับหนึ่งนะครับ ก่อกองไฟไปเลยนะฮะ วางกองไฟ นี่ นะครับ เนี่ยมันก็จะเดินโดนเผาไหม้นะครับ เนี่ยเห็นไหมพอมันโดนเผาเนี่ย มันไม่รู้ว่าใครเผามัน นี่ ให้ทำอย่างนี้นะครับสำหรับตอนต้นเกมนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก่อกองไฟให้มันเดินผ่านนะครับ ล็อกทางมันไปเลยนะฮะ เนี่ย เห็นปะมันก็จะเลือดลดเรื่อยๆ โดยที่มันไม่รู้ว่าใครทำอะไรมันนะครับ เนี่ย มันก็จะไม่โจมตีเราด้วยเห็นไหม น้องแบบว่าช่างซื่อนะครับ วงเล็บบื้อนะครับ ไม่ใช่ซื่อแบบอันนั้นนะครับ น้องอาจจะซื่อวงเล็บบื้อนิดนึง นะครับ เนี่ยก็เราก็ทำวิธีนี้นะครับ ลดเลือดมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ค่อยจับมันเนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Pal ที่เราแนะนำให้จับในช่วงต้นของเกมนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดจับแล้วเนี่ยชีวิตเพื่อนๆดีขึ้นแน่นอน ดูเจ้าน้อง Vixy สิเพียงแค่ช่วงระยะเวลาที่เราอัดคลิปนะครับ มัน gen ball มาเต็มฟาร์มแล้วเนี่ย นะฮะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย